ดูดวงของชาวราศีพิจิกดวงชะตาเสน่ห์แรงจนได้เรื่อง ชาวราศีพิจิกเสน่ห์แรงจนได้เรื่องไปไหนใครก็รัก หนุ่มรักหนุ่มหลงสาวรักสาวหลง ผู้ใหญ่ก็พากันโสมนัส หลงรักในมนต์เสน่ห์ ชาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิกปีนี้โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องความรัก The Moon เกิดขึ้นมนจันทาจันซ้อนจันมหาเสน่ห์หนุนนำโชคชะตา โชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีต้องบังเกิดขึ้นกับตัวท่านรับพลังบวก นะผมอำนาจบารมีวาสนาการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดรักสอง นะครับ รักสามเศร้าเรียกอย่างนี้ก็ได้นะครับดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องคิดไตร่ตรอง นะครับผมว่าจะเลือกใครดี ครับการที่เกิดขึ้นในโชคชะตาแบบนี้มันเป็นอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องมนต์เสน่ห์แล้วมันเยอะเกินไปมันมีความต้องการเยอะเกินไปนะครับผมท่านเพียงแค่หยุด อย่าไปแตะต้องเสริมพลังทางด้านเรื่องความรักบางคนรู้อยู่แล้วว่าพลังทางด้านเรื่องความรักเกี่ยวอะไรนะผมไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการลงนะเมตตามหานิยมการไปแตะต้องสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าผู้ชายสำคัญนะครับ พวกเหล่านี้เสริมพลังบุญกุศลวาสนาได้เสริมมนต์มหาเสน่ห์ได้นะครับผมตะกรุดก้าวนางนอน จับแตะต้องแล้วมนต์เสน่ห์เข้าตัว ร่ำรวยเป็นเศรษฐีขึ้นมาก็เยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านควรที่ต้องเบาเผาลงบ้าง นะผมกับปัญหาต่างๆแต่นี่โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาแปรผันพัฒนาเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด นะผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินข่าวดีบังเกิดร่ำรวยเป็น จะบอกว่าเศรษฐีก็ได้นะครับจะเรียกว่าเศรษฐีใหม่นะผมเศรษฐีใหม่สี่เหรียญบังเกิดเศรษฐีใหม่ นะผมจะมีบุญกุศลวาสนามีข่าวดีนะครับจัดแจงตามแบบแผนประเพณีนะครับแบกภาระปัญหาต่างๆหนี้สินแบกภาระเดี๋ยวเคลียร์ได้ นะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาคู่ครองมนต์เสน่ห์ของท่านเมตตาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เมตตามหานิยมเมตตาท่านแล้ว ท่านควรที่จะต้องรับสิ่งดีๆและปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาตัวเองเปลี่ยนลุคตัวเองใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ปีนี้ข้าพเจ้าขอเป็นคนใหม่ นะผมทำให้ชะตาชีวิตของข้าพเจ้าดีขึ้นทำให้ชะตาชีวิตของข้าพเจ้าเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะผมท่านอาจจะได้เจอผู้คนเยอะแยะมากมายแล้วเลือกให้ถูกต้องตามหลักแบบแผนของท่านแล้วกัน นะผมโชคชะตาของคุณตกตำแหน่งเป็นยังไงได้ปราบศัตรูหมู่มารแก้ไขในโชคชะตานั่งอินทรีอัศวินถือดาบบินขึ้นไปปราบให้เรียบ นะผมศัตรูหมู่มารนะผมอย่าไปคิดจะไปปราบเขาเลยเสียเวลาปราบท่านปราบภาวะจิตใจของท่านและสิ่งเหล่านั้นให้เองออกไปจากข้าพเจ้า ก็คือว่าปราบสิ่งไม่ดีออกจากใจก็พอแล้ว นะผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะรื่นเริงสังสรรค์ป่าทองคู่สนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา แปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ดีข่าวร้ายจะเข้ามาไหมมีข่าวดี นะครับจะนำพาซึ่งสิ่งดีๆเข้ามาครับอาจจะมีข่าวการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆการพัฒนาการเจอเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตา นะครับผมแต่ยังไงก็เป็นข่าวดีนะครับผมแต่โชคชะตาอาจจะเป็นข่าวร้ายก็ได้นะในโชคชะตาไม้เท้าถือขึ้นมาขนาดนั้นแต่ยังไงก็แล้วแต่ โชคชะตาอาจจะมีข่าวดีเพราะว่าถ้วยบังเกิดขึ้นกับตัวท่านใครบางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาแก่สื่อตัวท่าน นะผมเจ้ากรรมนายเวรตามติดหลบหลีกซ่อนเร้นปัญหาต่างๆกลับด้านแล้วกัน นะผมทุกสิ่งทุกอย่างเจ้ากรรมนายเวรนะผมตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาจะกลับกลายเป็นมิตร จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนายังก้าวกระโดดถึงเวลาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วจัดแจงให้ดีครับทุกสิ่งทุกอย่างจะหนุนนำสนับสนุนตัวท่านเองขอท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับ